สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เปิดเคล็ดลับช่องทางรวย
นี่เลยค่ะ อาชีพเด่นที่อยู่ในกระแสค่ะ
ติดตามเราได้ในมายาช่องทางรวยค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
ค่ะ และดิฉันอลิสลาบรรณาค่ะ
อ้าววันนี้นะคะต้องขอต้อนรับน้องใหม่สวัสดีน้องเอมค่ะ
ค่ะ นี่เลยค่ะขอสวัสดีพี่กบก่อนเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามารายการนี้ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็มีโอกาสรู้ว่าได้มาจัดกับพี่กบปุ๊บ โอ้โห คือเกรงไปหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็เกรงเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องแบบสวยมาก
<laughs> ขอบคุณนะคะ
และเด็กมาก
โอ้ว้าวแต่แน่นอนเลยค่ะวันนี้พี่กบขาคือต้องบอกว่านอกเหนือจากเขาเรียกว่าคุณผู้ชมเราจะมาเปิดช่องทางรวยกันนะคะ
ดูสิคะ อืม
เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆ ก่อนอื่นต้องขอคุณผู้ชมนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไร เปิดผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับ ดี บี ไน ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาค่ะพี่กบเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันเบาหวานสุขภาพต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหานะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสารสกัดสมุนไพรดีๆถึงเก้าชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นภูคาวนะคะมาระขี้นกหรือจะเป็นอาร์ติโชกนะคะหรือจะเป็นแอลเบอรี่มะขามป้อมเมล็ดลินินค่ะใบหม่อนเจียวกุหลาและผักเชียงดาค่ะซึ่งต้องบอกว่าสารสกัดต่างๆเหล่านี้มีคุณสมบัติที่เด่นมากๆเกี่ยวกับการดูแลในเรื่องของสุขภาพทั้งสิ้นเบาหวานความดันนะคะไขมันในเลือดสามารถดูแลได้แบบองค์รวมโดยครบเลยทีเดียวค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่จะมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็คือโปรโมชั่นแรกค่ะซื้อหนึ่งแถมสองนะคะฟรีคอลลาเจนด้วยอีกห้าซองปกติราคา สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้เหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะหรือจะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะซื้อสองแถมสี่ฟรีคอลลาเจนอีกสิบซองบวกกับกาแฟงาดำอีกสิบซองค่ะปกติราคาเกือบ หกพัน วันนี้จ่าย หนึ่งพันแปดร้อย บาทหรือโปรสุดคุ้มยิ่งกว่าค่ะอันนี้เป็นโปรใหญ่เลยนะคะซื้อสี่แถมแปดฟรีคอลลาเจนค่ะอีกยี่สิบซองบวกกับกาแฟงาดำอีกยี่สิบซองราคาพิเศษเลยนะคะปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทวันนี้เหลือแค่ สามพันห้าร้อย บาท
โอ
ซึ่งใครที่สนใจนะคะสามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์
้
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะหรือสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ Official ก็ได้ค่ะก็คือการสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์ค้นหาคำว่า แอดนะคะมายาไลฟ์ค่ะก็จะมีการที่เขาเรียกว่าสามารถจับจองสิทธิ์ได้แล้วก็มีการเก็บเงินที่ปลายทางด้วยค่ะ
อืมดีงามมากสำหรับโปรนี้นะคะอ้าวโทรมาสั่งจองกันได้นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะราคาดีมากๆเลยเนาะค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่แบบว่าดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันแล้วเพราะว่าช่วงนี้คือจริงๆแล้วสุขภาพร่างกายจำเป็นมาก
ค่ะ อืม
ฝนตก
ค่
ฝนตกลงมาทีไรหลายคนไม่สบายค่ะป่วยหนักมากหรือว่าบางคนเนี่ยมีลูกหลาน
ใช่ ค่ะ อา
ช่วงนี้ลูกหลานเด็กๆเด็กเล็กเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปโรงเรียนแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆ
ค่ะ
ไปติดเพื่อนๆมาบางคนเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกไม่หายสักที
อืม
เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้พร้อมที่จะไปต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บกันแล้ว
นี่
ไปทำธุรกิจกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังคิดว่าจะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร
อา
ยกมือขึ้น
คือต้องบอกว่าร้านอาหารเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าขับรถไปตรงไหนก็แล้วแต่พี่กบสังเกตเห็นนะคะ
อืม
คือร้านอาหารจะขึ้นเยอะมาก
ใช
ทั้งร้าน่เล็กร้านใหญ่แล้วพอร้านอาหารขึ้นปุ๊บ พอละเขาเรียกว่าขายอาหารอย่างเดียวมันไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม
มันต้องควบคู่กับการขายเกี่ยวกับน้ำด้วย
อ๋อ เครื่องดื่ม
อา
ก็คือควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ
เวลาปกติเราไปสั่งอาหารเราก็ต้องแบบหุยอยากกินน้ำอะไรอร่อยๆหวานๆชื่นใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เอาวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมในส่วนของเปิดร้านอาหารอย่างไร
ค่ะ
ไม่ให้เจ๊ง ไม่ให้ขาดทุนให้แบบกำไรปัง
ว้าว อืม ต้องมีการศึกษาข้อมูลกันนิดหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ๆใช่ คุณผู้ชมท่านไหนที่แบบดูรายการของเราเป็นประจำนะคะก็จะทำธุรกิจแบบรุ่งโรจน์แน่นอน
ค่ะ อื
เอามาดูกันดีกว่านะคะว่าข้อเคล็ดลับดีๆ
ม
ที่จะทำให้คุณไม่เจ๊งนะคะ แต่ว่าปังรวยในส่วนของธุรกิจร้านอาหารค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยใครจะเปิดธุรกิจร้านอาหารต้องมีเงินทุนหมุนเวียน
อ๋อ
เงินทุนหมุนเวียนจำเป็นและสำคัญมากคือ
ยังไงคะพี่กบคะ ค่ะ
ก่อนอื่นเลยที่เราจะรู้ว่าเราจะทำอะไรอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องมีเงินทุน
อืม
ต้องไปหาเงินทุน
ไม่ใช่ไปเขาเรียกว่าไปกู้เขามาอย่างเดียวเลย ถูกต้องไหมคะ
แต่บางทีก็กู้ต้องบางคนจำเป็นต้องกู้แต่บางคนก็แบบว่าเฮ้ยไปกู้อะไรที่แบบดอกแพงๆมันก็
อ๋อ ค่ะ ไม่ได้เนาะ
เสี่ยง มันก็ไม่คุ้มนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหารไปไม่ถึงฝั่งในช่วงปีแรกก็คือปัญหาเรื่องของเงินทุน
อื
เงินทุนไม่เพียงพอต่อการดำเนินธุรกิจนะคะ
ม
เพราะว่าการทำธุรกิจนอกจากคุณจะมีงบประมาณใช้จ่ายในการลงทุนแล้ว
ค่ะ
คือมันต้องใช้งบสูงค่อนข้างสูง คุณยังต้องมีงบประมาณเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายภายในร้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบหมุนเวียนถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไร เราก็จะได้มีเงินตรงนั้นมาสำรองได้นะคะ
อืม ค่ะ
และไม่ให้ธุรกิจร้านอาหารของคุณต้องประสบความล้มเหลว ก่อนเริ่มต้นธุรกิจอย่าลืมหาข้อมูลให้ดีก่อนว่าจะต้องใช้งบประมาณจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เราจะต้องมีตรงนั้นเตรียมพร้อมเอาไว้เสมอ
ค่ะเพราะบางทีไม่ได้มีแค่การลงทุนอย่างเดียว
ค่ะ
อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกน้อง
ใช่
ใช่ไหมคะภายในร้านด้วยนะคะก็ต้องวางแผนกันดีๆค่ะ
ถูกต้อง
ถัดมาเลยค่ะก็คือการศึกษาคู่แข่งขันของเรานะคะ คือเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้ธุรกิจของคุณเนี่ยนะคะต้องพบกับจุดจบหรือการเจ๊งในการที่ทำธุรกิจแบบไม่เป็นท่า ให้ศึกษาเลยค่ะว่าธุรกิจคู่แข่งของเรานะคะในตลาดของคุณเนี่ยหรือตรงบริเวณที่คุณทำการค้าขายเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถช่วยจัดการค่ะบริหารงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนูอาหารนะคะหรือคู่แข่งทำเลที่ตั้งของร้านของเราเนี่ยนะคะหรือจะเป็นเกี่ยวกับสไตล์การตกแต่งร้าน รวมไปถึงบริการและโปรโมชั่นที่จะเกิดขึ้น ต้องดูคู่แข่งให้ดีๆนะคะว่าเขาใช้อะไรอยู่นะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลของเราค่ะ ให้นำมาวิเคราะห์ประเมินข้อมูลแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตัวเราเองได้ เพื่อการแข่งขันหรือธุรกิจของเราจะได้ไม่ตกเป็นรองนั่นเองค่ะ
ศึกษาอยู่เสมอ
อ่า
อย่าให้เป็นรองใคร เราต้องมีแบบกลยุทธ์มีเทคนิคที่ดีกว่าคู่แข่งขันของเรานะคะ
ค่ะ อืม
ต่อไปค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเปิดเป็นแฟรนไชส์หรือว่าคุณจะแบบตั้งเป็นธุรกิจของตัวคุณเองเลย
อา
สองอย่างนี้คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอ่ะซื้อแฟรนไชส์อาจจะเสี่ยงน้อยหน่อย แต่มันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงอยู่นะคะ
ค่ะ
การลงทุนซื้อแฟรนไชส์มาเปิดจะช่วยลดความเสี่ยงและช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่าการลงทุนทำร้านอาหารด้วยตนเอง เพราะว่าการซื้อแฟรนไชส์จากเจ้าของแบรนด์เนี่ยคุณจะได้รับทั้งเรื่องของคำแนะนำต่างๆเขาจะแบบว่าสามารถปรึกษาได้เลย
ค่ะ
เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำเราว่าเราควรจะต้องทำอะไรยังไงยังไงบ้างนะคะ
อา ค่ะ
มีแผนการดำเนินงาน
อืม
มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเปิดกิจการด้วยตัวคุณเองแล้วก็สามารถทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
อื
นะคะ แล้วก็มีการเตรียมตัวให้หนักกว่าที่เคยเป็น
ม ค่ะ
นะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
นี่เลยนะคะ หลักการดีๆค่ะ ถัดมาเลยค่ะ ก็คือเขาบอกว่าการเลือกทำเลร้านที่ดีก็ทำให้งานของเราหรือว่าธุรกิจของเรามีศักยภาพมากยิ่งขึ้นน่ะนะคะ การเลือกทำเลที่ตั้งของร้านอาหารค่ะ ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ เพราะหากร้านของคุณอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ไม่ใช่เป็นแหล่งชุมชนค่ะ หรือมีความยากลำบากต่อการเดินทาง โอกาสที่ลูกค้านะคะ หรือผู้ซื้อเนี่ยจะมาเข้าใช้บริการก็อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องยากน้อยไปนิดนึงนะคะ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเขาบอกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยก็ต้องดูอีกหนึ่งอย่างนะคะว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับประกอบอะไรประกอบธุรกิจร้านอาหารหรือร้านน้ำหรือร้านขนมอะไรแบบนี้นะคะ
อืม อืม
เพื่อที่คุณจะได้รู้ค่ะว่าทำเลที่ตั้งของคุณเนี่ยเหมาะแก่การทำธุรกิจแบบไหน
อื
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เราจะต้องดูด้วยนะคะ
ม ใช่ค่ะ ถ้าเป็นพี่กบนะ เลือกทำเลร้านแบบอย่างเดียวเลยอะ
ค่ะ
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านตัวเอง
อา
คือไม่ให้ไกลจนเกินไป
ค่ะ
เราจะได้แบบเดินทางไปดูธุรกิจของเราได้แบบสะดวก
อืมค่ะ
ใช่ไหม แต่บางทีใกล้บ้านก็ต้องดูด้วยนะคะว่าไอ้ตรงนั้นมันมีแบบชุมชนหรือเปล่า มันหรือว่ามันมีร้านอะไรที่แบบว่าเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อ้อ
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นมันเราเราต้องเปิดอะไรที่แบบมันแตกต่างออกไป
ค่ะ ใช่ค่ะไม่งั้นก็
หรือถ้าเกิดว่ามันอาจจะซ้ำเราก็ต้องดีกว่า
อืม
มันต้องหา
กลยุทธ์โพรโมชันต่าง ๆอะนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ โปรโมทร้านให้คนรู้จักนะคะแน่นอนเมื่อคุณเปิดร้านอาหารใหม่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณไม่มีการทำการตลาดหรือว่าทำโฆษณาดีๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอย่างแน่นอน ถึงแม้คุณจะอยู่ในแบบแหล่งชุมชนก็ตาม หรืออาจจะอยู่ในแหล่งที่แบบเป็นทำเลในย่านใจกลางเมือง
ค่ะ อื ม
ก็ไม่เพียงพอที่จะดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ เพราะว่าขาดข้อมูลข่าวสารและการรับรู้ที่เพียงพอ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ประกอบกิจการร้านอาหารต้องไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับการโปรโมทร้านของตัวเอง โปรโมทอย่างไรให้คนรู้จัก บางทีอาจจะเป็นแบบใบปลิวใช่ไหมสมัยสมัยก่อนนะเนาะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ก็จะเดินแจกใบปลิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาไปเหน็บตามแบบว่า หน้าบ้านหรือแบบว่าตามกระจกรถอะไรอย่างนี้
ตามบ้านอา ค่ะ
ให้รู้นะคะว่าเออตรงนี้มันมีร้านเปิดใหม่นะ ร้านของเรามีอะไรขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะแจกเป็นเมนูเลยก็ได้
ค่ะเดี๋ยว
แบบเป็นเป็นปริ้นออกมาเป็นใบใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะ
อา ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีการส่งตรงถึงบ้านแล้วดิลิเวอรีนะคะ
อืม
แล้วก็มีอีกหลากห่
ใช
ลายช่องทางเนาะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram เดี๋ยวนี้คือช่องทางโปรโมตเยอะเหมือนกันน่ะนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถัดมาเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ก็คือการตั้งราคาให้เหมาะสมนะคะเกี่ยวกับอาหารหรือธุรกิจของเรานั่นเอง
อืม
เขาบอกว่านอกเหนือจากการทำตลาดเพื่อโฆษณาแล้วนะคะ หรือโปรโมตร้านอาหารของคุณแล้วค่ะ การตั้งราคาที่เหมาะสมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่ผู้ประกอบการควรจะต้องใส่ใจแล้วก็คำนึงถึงด้วยนะคะ เพราะว่าหากว่าเราเนี่ยตั้งราคาที่มันแพงเกินไปนะคะ กับอาหารเมนูนั้นๆนะคะ แม้ว่าอาหารนั้นเนี่ยจะมีรสชาติที่อร่อยก็ตามค่ะเขาบอกว่าอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับของกลุ่มลูกค้า
อืม
ก็จะทำให้เขาเรียกว่าอาหารของเราเนี่ยคือมันบวกลบไม่ว่าจะเป็นต้นทุนหรือกำไรอาจจะไม่คุ้มกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะดังที่จะเห็นได้จากการที่บางคนเอาไปลงโซเชียล
ค่ะ อา
เอ่อซื้อจากร้านนี้นะคะคุณดูสิคะว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ เออ ให้เดา ให้เดาค่ะ
มีมีหมูอยู่สามชิ้น มีข้าว
<chuckles>
แล้วก็มีน้ำราดอยู่หน่อยหนึ่ง มีผักอยู่หนึ่งผักผักแตงกวาอยู่หนึ่งชิ้น
ค่ะ อา
ทายซิเท่าไหร่ แล้วคนไทยก็แบบว่า คือทายถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ที่รู้ๆกันอยู่คือ
ค่ะ โดนกระหน่ำไปแล้ว
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม คือกินไม่อิ่มด้วยแถมราคาสูงอะไร
ค่ะ อืม
คนก็โอ้โหคุณคะทัวร์ลงสิ ในช่วงนี้คือแบบว่าไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
อะไรที่แบบว่าทำให้ธุรกิจของเราเสื่อมเสียเนี่ย ต้องคิดแล้วคิดอีกเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จำเป็นต่อไปนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะกับหุ้นส่วน
อาอันนี้สำคัญนะคะ
คือแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจคนเดียว อาจจะต้องมีหุ้นส่วน ช่วยกันลงแรง ช่วยกันลงเงินอะไรแบบนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปทะเลาะกับหุ้นส่วน เป็นการแบบขัดแย้งด้านผลประโยชน์ต่างๆ หรือว่าอาจจะปัดความรับผิดชอบเมื่อมีปัญหา
ค่ะ
อันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ ทั้งหมดล้วนแต่ส่งผลเสียต่อการทำธุรกิจด้วยกันทั้งสิ้น ทางที่ดีเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับผู้ร่วมลงทุนเนี่ย ควรที่จะหันหน้าเข้าหากัน
ค่ะ
เป็นการพูดคุยกัน
ก็คือคุยกัน
คือเราจะเห็นจากหลายที่เลยนะ ที่แบบว่าเฮ้ยร้านจริงๆแล้วร้านดีมาก
ค่ะ
เปิดกิจการไปได้สวย แต่อยู่ดีๆก็ปิดกิจการลง เอ้าทำไมอ่ะ
อืม
คนแบบว่าเข้าไปเยอะไปกินเยอะอาหารก็อร่อย แต่ปิดเร็วมาก
ค่ะ
อาจมีปัญหากับหุ้นส่วน อันนี้ก็จำเป็นที่เราจะต้องเคลียร์ปัญหากันให้เร็วที่สุดค่ะ
อืม นะคะ อีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ธุรกิจของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าการทำความเข้าใจลูกค้า ถึงความต้องการค่ะ และก็ความคาดหวังเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะที่พวกเขาเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่ามาใช้บริการคุณอยู่บ่อยๆนะคะซึ่งจะช่วยให้คุณค่ะสามารถที่จะแก้ไขต่างปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมนู รสชาติอาหารนะคะบรรยากาศในร้านทำเล และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมไปถึงค่ะการบริการของพนักงานภายในร้านด้วย จะช่วยให้คุณนะคะสามารถตอบโจทย์พวกเขาได้ค่ะ หรือจะใช้วิธีการสอบถามนะคะพูดคุยกับลูกค้าโดยตรงค่ะ เพื่อรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่างๆนะคะที่อาจจะนำมาสู่การปรับปรุงร้าน หรือเมนูร้านเราในอนาคต
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประเมินที่บางทีถ้าเป็นร้านอาหารไม่รู้เขาประเมินแบบไหนนะคะพี่กบ
ค่ะ
อาจจะเป็นการสอบถามจากลูกค้าก่อน มีแบบประเมินให้ทำหรือประเมินทุก
อืม ค่ะ
สิบห้า วันอะไรแบบนี้สำหรับพนักงานในร้านก็ดีเหมือนกันนะคะ
อืม ถูกต้องที่สุดนะคะ
ค่ะ
จำเป็นสำหรับพนักงานในร้านเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่แบบจำเป็นเช่นเดียวกันคือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
ค่ะ อื
อันนี้คือพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ม
ในเรื่องของแบบว่าจะต้อง เอ่อ เช็คสต็อกวัตถุดิบเครื่องปรุงเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเนี่ย เงินส่วนไหนต้องซื้อวัตถุดิบ เงินส่วนไหนต้องเก็บเอาไว้ เงินส่วนไหนต้องแบบหมุนเวียนในร้าน
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเราตรวจเช็คได้ง่ายมากขึ้น ถ้าเราไม่ได้ทำให้มันครอบคลุม
อืม
หรือว่าทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือบางทีบาง บางคนเนี่ยไม่ได้ทำด้วยซ้ำ
ค่ะ
อันนี้คือคุณอาจจะเจ๊ง คุณอาจจะขาดทุนได้อย่างแน่นอน
ก็คือไม่ได้ดูรายรับรายจ่ายให้แน่ชัดอะนะคะ
อืม ใช่ค่ะ หรือว่าวัตถุดิบ
อืมดึงไปดึงมา
มัน บางอันแบบอันนี้ขาด อ้าว ขาดเหรอเอาไปใช้อย่างอื่นแทน
อ้อ
อ่ะ มันก็ไม่ได้รสที่ต้องการแล้วถูกไหมคะมัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้มันต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งข้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ก็คือการรักษาคุณภาพมาตรฐานระดับการทำงานหรือร้านอาหารของเรานะคะ เขาบอกว่ารสชาติอาหารและการบริการที่ดีค่ะ คือหัวใจหลักสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจร้านอาหารของเราเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นการรักษาคุณภาพและมาตรฐานของรสชาติอาหารนะคะ และการบริการถือเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจ และเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะทุกคนต้องให้ความสำคัญ ยิ่งธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่นะคะสาขาเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นความอร่อยต่างๆ หรือการบริการอันนี้ห้ามลดเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยจากที่เคยเติบโตกับร่วงลงมาได้เลย
อืม อา
นะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ ดี บี ไนน์ ของเราค่ะ วันนี้มีโปรอะไรมาฝากคะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ ดี บี ไนน์ ตรงหน้าคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพแบบครอบคลุมคุณผู้ชมวันนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะคือสามารถดูแลได้แบบองค์รวมด้วยสารสกัดจากสมุนไพรถึง เก้า ชนิดเลยทีเดียวค่ะ โปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีหลากหลายโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรซื้อหนึ่งแถมสองนะคะฟรีคอลลาเจนอีกห้าซอง ราคาปกติ สามพัน บาทนะคะเกือบ สามพัน นะคุณผู้ชมจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หรือจะเป็นโปรใหญ่สุดคุ้มซื้อ สอง แถม สี่ ฟรีคอลลาเจน บวกกับกาแฟงาดำด้วยคุณผู้ชมค่ะ ปกติราคาเกือบ หกพัน วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท และโปรคุ้มยิ่งกว่า อันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมรับไปนะคะ เพราะคุ้มมากเลย ก็คือซื้อ สี่ แถม แปด ค่ะ ฟรีคอลลาเจน ยี่สิบ ซอง กาแฟงาดำอีก ยี่สิบ ซอง รวมมูลค่าหมื่นกว่าบาทนะคะ จ่ายเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาท วิธีการง่ายมากคุณผู้ชมค่ะ กดโทรไปได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก นะคะ หรือสั่งซื้อทาง ไลน์ Official ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอพิมพ์ค้นหา แอท มายาไลฟ์ค่ะ เรามีเก็บเงินปลายทาง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ
ถูกต้องที่สุดค่ะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณชะเอมและดิฉันธนสรลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ